เมื่อลูกขึ้นเสียงใส่แก้ไขยังไงดี Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ครับปัญหาเรื่องของการที่ลูกขึ้นเสียงใส่พ่อแม่อย่างเรา ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับและบ้านไหนที่เกิดปัญหานี้ขึ้นบ่อยครั้ง มันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างเรากับลูกอย่างแน่นอน ผมเชื่อเลยกันครับว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นกับทุกๆบ้านนะครับบางบ้านอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่มากนัก ไม่บ่อยนัก แต่บางบ้านอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเป็นประจำทุกวัน และผมก็เชื่อนะครับว่าบางครั้งบางคราว พ่อแม่อย่างเราก็จัดการกับปัญหานี้ด้วยการใช้เสียงที่ดังมากกว่าลูก เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ ซึ่งผมบอกเลยครับวิธีการนี้ผิดและต้องแก้ไขโดยด่วนครับ ผมมีคาถา 3 ข้อครับที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้นำไปปรับใช้นะครับคาถาข้อแรกเมื่อลูกเสียงดังใส่เราครับคือใจต้องนิ่งและสยบด้วยเสียงกระซิบครับขอนำเสนองานสำรวจงานวิจัยของหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ของสหรัฐอเมริกาก่อนครับจากการสำรวจนะครับพบว่า 3 ใน 4 ของครอบครัวที่พ่อแม่มักจะใช้เสียงดังตะโกนใส่ลูกเพียงแค่ 1 ครั้งต่อเดือนเท่านั้นครับผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นจะทำให้ลูกปิดประตูการสื่อสารที่ดีกับพ่อแม่ทันทีนะครับและนอกจากนั้นในงานวิจัยยังค้นพบอีกนะครับว่าจะส่งผลลบต่อพฤติกรรมของลูกก่อให้เกิดโรคซึมเศร้าในตัวลูกของเราด้วยนะครับและแน่นอนครับพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะติดตัวลูกของเราไปและจะแสดงออกต่อคนรอบข้างในวันที่เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่และเมื่อลูกไปอยู่ในสังคมที่ทำให้เขาเกิดความทุกข์พ่อแม่อย่างเราก็จะมีความทุกข์ที่มากกว่าลูกซะอีกครับ ฉะนั้นครับเรากลับมาที่คาถาข้อที่ 1 กันเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเสียงดังใส่พ่อแม่อย่างเราอย่าเอาใจไปจับจ้องอยู่ที่เสียงที่ดังและพฤติกรรมไม่ดีของลูกครับแต่พ่อแม่อย่างเราควรจะต้องอยู่ที่ใจตัวเองและทำใจให้นิ่งเข้าไว้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตะโกนใส่ลูกนั่นหมายความว่า EQ ของเรากับลูกเท่ากันหรือถ้าเราตะโกนดังกว่านั่นหมายความว่า EQ ของเราอาจจะด้อยกว่าลูกด้วยซ้ำ และเมื่อไหร่ที่ใจของเรานิ่งได้แล้วนะครับก็ใช้วิธีการกระซิบให้ลูกฟังครับ และนี่คือไม้เด็ดครับที่จะทำให้ลูกของเราแปลกใจเพราะเนื่องจากปฏิกิริยาที่โต้กลับไปนั้นกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวและเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์ของลูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราต้องรีบตามด้วยคาถาข้อที่2ค้นหาสาเหตุของอารมณ์นั้นด้วยการเปิดใจครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ลูกเปลี่ยนโหมดอารมณ์ของตัวเองจากอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจกลับกลายมาเป็นความนิ่งแล้วสงสัยในสิ่งที่พ่อแม่กระซิบบอกเขานั่นคือจังหวะที่ดีครับที่พ่อแม่อย่างเราจะเปิดใจสื่อสารสอบถามความคิดความรู้สึกของลูกว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องระเบิดอารมณ์แบบนั้นเพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับลูกให้ได้ และการที่พ่อแม่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็จะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของลูกในทันทีนะครับไม่ใช่ส่งผลแค่ปัจจุบันนั้นแต่ว่าส่งผลถึงระยะยาวด้วยว่าพ่อและแม่อยู่เคียงข้างเขาให้เขาอุ่นใจและเขารู้สึกถึงความปลอดภัยที่สามารถพูดคุยกับพ่อแม่อย่างเราได้ตลอดเวลาและเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกของเราแก้ไขปัญหานั้นได้ตามมาด้วยคาถาข้อที่3ชื่นชมที่เขาทำได้ครับจะเป็นการช่วยเสริม self-esteem หรือว่าความภาคภูมิใจในตัวเองให้เกิดขึ้นในใจของลูกและทำให้ลูกรู้ว่านี่คือคุณค่าที่เขาสามารถสร้างได้ด้วยตัวเขาเองครับและพ่อแม่อย่างเราก็ต้องฉวยโอกาสดีๆแบบนี้สอนลูกต่อเลยนะครับว่าการเจอปัญหาใดๆก็ตามการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยอารมณ์ไม่สามารถก่อให้เกิดทางออกที่ดีได้แต่การแก้ไขปัญหาด้วยการใช้สติและปัญญาเนี่ยนะครับจะนำไปสู่ทางออกที่ทำให้ปัญหาทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ครับ ท้ายนี้ผมอยากจะเป็นกำลังใจกับพ่อแม่ทุกๆครอบครัวนะครับว่าการที่พ่อแม่อย่างเราจะแก้ไขปัญหาการที่ลูกอารมณ์เสียตะคอกใส่พ่อแม่อย่างเราให้ได้นั้นเราต้องใจนิ่งพอครับนั่นจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้ลูกได้เห็นเลยนะครับว่าการแก้ไขปัญหานั้นสามารถแก้ไขปัญหาด้วยปัญญาและเราจะมอบสมบัติอันล้ำค่าเหล่านี้ให้กับลูกของเราเพื่อไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้าให้เขามีความสุขและเราก็จะมีความสุขตามไปด้วยครับ และหากครอบครัวไหนมีวิธีการจัดการกับปัญหาแบบนี้ในวิธีการที่แตกต่างกันไปฝากมาคอมเมนต์ในเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นที่จะเข้ามาติดตามชมและเข้ามาดูคอมเมนต์ของคุณด้วยนะครับเราจะได้ร่วมกันสร้างสังคมดีๆสังคมครอบครัวที่จะมีความแข็งแรงแบบนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับ